เมื่อวันที่ 8 พฤศจิกายนที่ผ่านมา ณ ลานอีเดน ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ น้ำแร่ธรรมชาติตราช้างได้เปิดตัวแคมเปญได้เวลารวมกันคอบอล พร้อมด้วย 2 พรีเซนเตอร์เพื่อนซี้อย่างมาริโอ เมาเลอร์และนิกกี้ณฉัตรซุปเปอร์สตาร์แนวหน้าของประเทศไทย โดยในงานคุณเลสเตอร์ตัน ผู้บริหารผลิตภัณฑ์น้ำแร่ธรรมชาติตราช้างกล่าวว่า ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาของเทศกาลการแข่งขันฟุตบอล โดยเฉพาะศึกฟุตบอลโลกที่กำลังใกล้จะมาถึง ซึ่งอรรถรสการเชียร์ฟุตบอลนั้นมันจะสนุกยิ่งขึ้น ถ้าได้ร่วมชมกับเพื่อนที่สนิท ดังนั้นช้างจึงคิดริเริ่มที่จะจัดแคมเปญครั้งนี้ขึ้นมา ภายใต้คอนเซปต์ได้เวลารวมตัวคอบอล สำหรับแคมเปญโฆษณาน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างตัวใหม่ภายใต้คอนเซปต์ได้เวลารวมตัวคอบอลครั้งนี้ จะเป็นการถ่ายทอดเรื่องราวของส่วนผสมที่ลงตัวระหว่างฟุตบอล เพื่อนและน้ำแร่ธรรมชาติตราช้าง งานนี้สองเพื่อนซี้คอบอลอย่างมาริโอและนิกกี้จะนั่งอยู่บนโซฟาสีเขียวของน้ำแร่ธรรมชาติตราช้าง และจะเป็นพาหนะที่จะพาทั้งสองหนุ่มไปรวมตัวกับเพื่อนๆคอบอลจากที่ต่างๆ ให้มา up moment การเชียร์ฟุตบอลให้สนุกและพิเศษกว่าใคร โดยทุกคนสามารถติดตามชมภาพยนตร์โฆษณาของทั้งสองเพื่อนซี้คอบอลและกิจกรรมสนุกๆมากมายได้ที่ Facebook ช้างเวิลด์
โอ้ก็เป็นครั้งแรกผมได้ร่วมงานกับนิกกี้กับน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างครับก็รู้สึกดีใจมากเพราะว่าแคมเปญของโฆษณาชิ้นนี้มันเป็นเกี่ยวกับเพื่อนเกี่ยวกับการเชียร์บอลอยู่แล้วซึ่งผมกับนิกกี้เราซี้กันอยู่แล้วฮะเพื่อนซี้มาเป็น10
ครับ
ปีแล้วครับตั้งแต่ไหน
โอ้โหตั้งแต่เล่นละครเรื่องแรกครับรักเกินในตลาดสดแต่ว่าเราอ่ะก็ไม่กล้าเรียกเขาว่าเพื่อนซีตอนแรกอ่ะเพราะว่ามาริโอไงเขาดังไงระดับมาริโอฮะใช่ไหมล่ะแต่ว่าเขามาพูดว่าเขาซีกับเราอ่ะเราก็ภูมิใจมากจนตอนนี้ถ้าเพื่อนซีผมก็คือมาริโอละ
อ่า และเลโอที่คบมาเกือบ20 ปี
เขาคือใครครับเลโอฮะ
เพื่อนคุณเนี่ย
ไม่เอาแล้วครับปองกพลแจ็คแฟนฉันไม่เอาแล้วครับ
เอ้ย
ผมคือมาริโอครับตอนนี้ครับ
เห็นว่าคุณโอเขาเต็มที่กับเขาว่าเพื่อนจริงไหมคะ
เต็มที่มากครับพี่ก็เขาพาผมมาด้วยอ่ะ
ครับ แมตช์ใหญ่ปีนี้ครับผมเชียร์เลยอินซีเล็กพี่นิกกี้เพราะว่าบ้านเกิดพ่อผมไง
ใช่ครับ
ใช่
ลูกครึ่งไงลูกครึ่งไง
ลูกครึ่งเยอรมันไง ผมหมอชอบโอ้โห ชอบใครดีพี่นิกกี้
คุณชอบใครมั่งกองหน้ามีโทมัสมุลเลอร์คุณรู้จักไหม
โทมัสมุลเลอร์
เจอเก้นคินมัน
รู้จักกับมาโคเมาเลอร์พี่ชาย
<laughs>
ตื่นเต้นอะไรนิกกี้
ฮะ
ตื่นเต้นอะไรเดิน
ผมก็ตื่นเต้นที่พี่กล้องเยอะไง ผมเชียร์สิงโตคำรามพี่ สิงโตคำรามครับเพราะว่าเชียร์ตั้งแต่เด็กครับพี่ตอนเด็กชอบเบคแฮม ตอนเด็กชอบเบคแฮมพี่ก็เลยเชียร์มาตลอดเลยพี่
ก็ของน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างนะครับเข้าไปดูกิจกรรมต่างๆเราได้ใน
ครับผม
Facebook นะครับช้างเวิลด์ครับผม
ช้างเวิลด์